สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาดำปลากันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมมาหมายบ้านพ่อตา กลับมาเจอพี่รันพี่หนาน เหมือนเช่นเคยครับ ก็ หลังจากที่เรา ไม่ได้ดำด้วยกันนานนะครับ เพราะว่าผมกลับบ้านที่สุโขทัย ก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมา วันนี้เราก็เลยนัดกันมาลงน้ำครับ ก็เป็นหมาย หมายจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่เรามาลงกัน แต่ว่าตั้งแต่ ตั้งแต่หมดหน้าฝนพวกเราก็ไม่ได้มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาจะมาลุ้นกันครับว่าผมจะเจอปลานิลใหญ่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้มา สองสามเดือนได้มั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามครับผม
เหนื่อยครับคุณผู้ชม นี่ครับปลานิล ไซส์สวยๆครับ กว่าจะได้นั้น <laughs> เหนื่อยให้ตาย ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ เราก็ดำมาสักพักหนึ่งครับผมก็ เจอปลานิลไปตัวหนึ่ง แล้วก็พี่รัฐก็ได้ปลาช่อนกับปลากด คือน้ำ อ่าข้างบนมันจะใสนะครับแต่ช่วงล่างมันจะขุ่น คือคลองตรงเนี้ยมันมันเป็น อ่า
ข้างล่างมันเป็นโคลนนะครับ มันก็เลยน้ำขุ่น แล้วบวกกับปลาปลามันวิ่งด้วยครับ เฮ้ยเหนื่อย มันไม่มีที่จับด้วยครับ ไม่ได้มานาน เดี๋ยวให้ดูครับว่าน้ำมันขุ่นมันใสยังไงนะครับ เนี่ยครับจะเห็นนะครับว่าช่วงข้างบน จะใสแต่ข้างล่างจะขุ่นนะครับ มันก็เลยยากมากที่จะเห็นตัวปลา แต่ว่าริมตรงริมริมนะครับริมริมตลิ่งนะครับ มันก็จะเห็นอ่าใสๆหน่อยแต่ตรงกลางนี้หมดสิทธิ์เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
เฮ้ยมันเป็นป่าคุณผู้ชม มันรอดยาก น้ำก็ขุ่นนะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ครับ คุณผู้ชม พี่รันได้ปลานิลใหญ่ ใหญ่ปะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ น้ำมันค่อนข้างจะขุ่นนะครับ เฮ้ย ถอดตะกากก่อน
โอ้โห ปีปีพอปีพอตั้งข้างๆได้แต่ ไหนนะปลาอยู่ไหนนะ โชว์ปลาหน่อยสิ โอ้ลองรุดนะ ของผมนะหลุดบ่อยนะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม ก็ไซส์พอๆกับผมเลยครับ เอ๊ะแต่ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยอ้วนนะ นี่
นี่ครับคุณผู้ชม เก็บถูกเตรียมมา นี่ครับคุณผู้ชม ปลานิลไซส์สวยๆ เก็บปลากันเดี๋ยวรุด
ครับคุณผู้ชม ตอนนี้คันมากครับ ไม่มีชุดก็ข้อเสียตรงนี้ครับ น้ำมันไม่ไหลนะครับคือมัน เนี่ยครับมันมีกอหญ้ามีพวกใบไม้พวกนี้ครับเนี่ย คันมากๆครับ เนี่ยครับ นี่พี่รันพี่รันเขามีชุดนะครับเขาเลยไม่คัน ผมกับพี่หนานสองคนคันมากตอนนี้ ข้อเสียไม่มีชุดนะครับ ปลาก็ได้มายังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยเจอนะเพราะน้ำมันขุ่นมันเพิ่งจะมาใส่ตรงนี้ครับช่วงข้างบน แต่ในวังเมื่อกี้น้ำมัน ขุ่นขุ่นมากๆตรงนี้ก็ผมก็เจอปลาเล็กผมก็ไม่ยิงนะ คันตอนนี้คันมากครับ คลิปนี้ คงมีแต่ความคัน คันเลยเนี่ยโอ้ยผมงอนละ
ขอช้อนนะผม เฮ้ยคัน คันผมว่ามวน น้ำโคตรใสเลยตรงนี้ น้ำใสมากครับตรงนี้ มันเป็นตาน้ำแล้วครับ แต่น้ำจะตื้น
ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขึ้นบกแล้วไม่ไม่ไหวจริงๆครับคัน มันคันมากครับตอนนี้ถอดเสื้อแล้วมันมันคัน คือข้อเสียนะของตรงนี้ครับเราไม่มีชุดนะครับ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้สั่งแน่ชุดอะ คัน ก็ตอนนี้ก็ให้พี่รันเขาลงน้ำคนเดียวเพราะว่าเขามีชุดนะครับ ผมกับพี่หนานก็อยู่ข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวก็ผมจะไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่บ้าน ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นผลงานปลาของเราคืนนี้ครับนี่ครับ ก็นี่ครับปลานิลก็ไซส์สวยๆไซส์โลทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ นี่ นี่ก็เป็นพี่รันพี่รันเขายิงตอนที่ผม ขึ้นน้ำแล้ว พี่พี่รันก็ได้มาสามตัว ครับก็ไซส์สวยๆก็มีปลาช่อนสองสามตัวครับแล้วก็ปลานิลไซส์เล็ก นี่ นี่ครับ ก็ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคันมากครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับต้องขออภัยจริงๆครับคลิปนี้ครับ โอเคครับ